สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจะพาไปดูต้นไม้หลังบ้านที่ปลูกไว้มานานแล้วนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นต้นอะไร อยากจะถามเพื่อนๆทุกคนนะครับ ว่าลักษณะแบบนี้มันคือต้นอะไรกันแน่ ปลูกมาตั้งนานแล้วมันไม่ออกดอกออกผลออกลูกออกอะไรสักทีหนึ่งนะครับ พอมาวันนี้ครับผม มันก็ยังไม่ออกลูกเหมือนเดิมนะครับผม ไอ้ที่เห็นห้อยๆอยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกของมันนะครับผม มันเป็นลูกชูกับกาฝาก มันเป็นกาฝากนะครับ ลูกน้ำหนามนะครับ มันเป็นแค่ผลของกาฝากนะครับ กาฝากอันนี้ลงทุน280 บาทนะครับผม แต่ว่าอยากถามเพื่อนๆว่าลักษณะต้นเนี่ย มันคือต้นอะไร นะครับ คล้ายๆกับ ลำไยแต่ว่า ผมว่ามันใช่หรือเปล่าไม่น่าจะใช่หรือใช่อ่ะ ผมก็ยังงงเลยผมพาปีนขึ้นไปดูใกล้ๆนะครับผม ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับว่ามันคือต้นอะไร นี่ครับ ลักษณะใบนะครับผม ใบยาวคล้ายๆกับ ลำไยหรือมันเป็นบักแงวหรือเปล่า ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับผม เนี่ย ลักษณะต้นก็ ไม่แน่ใจ นะครับ อันนี้กาฝากนะครับกาฝาก น่าจะเป็นกาฝากทุเรียนนะครับผม ลูกก็ไม่ใหญ่นะครับ ดูครับ ลักษณะใบหนามากเลยครับใบหนาแต่ว่า มาหลายปีแล้ว ไม่ยอมออกดอกออกอะไรสักที ถ้าเกิดมันเป็นลำไยคือจะเก็บไว้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่นี่ก็คือจะตัดทิ้งนะครับผม เพราะว่ามันเริ่มเบียดบ้านหลังเก่าแล้ว ครับผมขอบคุณมากนะครับถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วย บอกด้วยนะครับผมว่าคือต้นอะไรขอบคุณมากครับ